จังหวัดเลยนะครับจัดการประกวดลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี 2567 นะครับมีผู้ส่งเข้าร่วมประกวดเนี่ยจำนวน 149 ผืนครับ ที่โรงแรมใบบุญแกลนอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับเป็นประธานพิจารณากลั่นกรองการประกวดลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดนะครับประจำปี 2567 โดยมีนางทานตะวันจรูญพงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการประกวดลายผ้าพระราชทานหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมประกวดลายผ้าพระราชทานร่วมกิจกรรมครับ
ครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับบอกว่าจังหวัดเลยได้รับมอบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายชบาปัตตานีและก็เครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion นะครับแฟชั่นแห่งความยั่งยืนจากปลัดกระทรวงมหาดไทยครับเพื่อส่งมอบแบบลายผ้าพระราชทานให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปช่างทอผ้าไทยช่างหัตถกรรมในพื้นที่ได้นำไปสร้างสรรค์ผลงานสร้างอัตลักษณ์ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายของใช้ของประดับตกแต่งตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับเป็นการส่งเสริมกระตุ้นผ้าให้ทันสมัยสู่สากลเป็นที่นิยมทุกเพศทุกวัยทุกโอกาสแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยแต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จักและเชิดชูเกียรติแก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาผ้าไทยด้วยครับ
ครับซึ่งทางจังหวัดเลยนะครับก็ได้มีการเปิดรับสมัครผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและช่างทอผ้าทั่วไปในพื้นที่เข้าประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี 2567 ขึ้น ก็จะเป็นการ ซึ่งจะมีผู้ส่งผลงานหรือว่าลายผ้าเข้าประกวดนะครับจำนวน 149 ผืนโดยจะมีการคัดเลือกลายผ้าเข้าไปประกวดในระดับภาคที่จังหวัดอุดรธานีในวันที่ 17-18 กันยายนนี้ครับ
สวยงามมากๆนะครับผ้าลายพระราชทานนะครับผม